สวัสดีครับวันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เกี่ยวกับแพทย์แผนไทยในคลิปก่อนๆที่ได้เล่าให้กับ ทุกท่านได้ฟังเนี่ยถ้าได้ตามไปดูก็จะเห็นว่ามีการพูดถึงรายละเอียดของแพทย์แผนไทยในหลายๆด้านแล้วก็พยายามที่จะเอาองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยเนี่ยมาปรับประยุกต์ใช้ประโยชน์ในเรื่องของโรคโควิด -19 ซึ่งต้องพยายามที่จะให้เป็นไปตามหลักทฤษฎีองค์ความรู้ทางการแพทย์แผนไทยถ้าพูดถึงการแพทย์แผนไทยคำว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเป็นคำรวมๆเป็นคำรวมๆก็คือประกอบไปด้วยแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนไทยประยุกต์ แล้วแพทย์แผนไทยประยุกต์เนี่ยเขาก็จะเรียนรู้ศาสตร์ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวชกรรมไทยเภสัชกรรมไทยผดุงครรภ์ไทย แล้วก็นวดไทยแล้วก็รวบ ความรู้เหล่านี้สอบใบประกอบวิชาชีพใบเดียวเลยเรียกว่า ใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยประยุกต์ในขณะที่แพทย์แผนไทยใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยเนี่ยก็จะมีการจำแนก แยกแยะออกเป็น5ใบด้วยกันเดิมก็จะมีอยู่4ใบแต่กฎหมายพระราชบัญญัติวิชาชีพการแพทย์แผนไทยดึงเอาการแพทย์พื้นบ้านไทยเข้ามาเป็นอีก1สาขาแต่องค์ความรู้หลักๆจริงๆก็คือด้านเวชกรรมไทย ผดุงครรภ์ไทยการนวดไทยแล้วก็เภสัชกรรมไทยเวลาสอบใบประกอบวิชาชีพการแพทย์แผนไทยก็จะมีการจำแนกออกเป็น5ใบด้วยกันเพราะฉะนั้นเนี่ยแพทย์แผนไทยก็เลยเป็นคำรวมๆอาจจะมีคนที่มีใบอยู่ประมาณสัก6ใบด้วยกันถ้ามาดูกลุ่มของแพทย์แผนไทยที่มีใบจำแนกเป็นสาขาเนี่ยถ้าด้านเวชกรรมไทยก็เหมือนแพทย์นะครับเหมือนแพทย์ด้านเวชกรรมเหมือนแผนปัจจุบันด้านเภสัชกรรมไทยก็เหมือนเภสัชกรแล้วก็ด้านการผดุงครรภ์ไทยเนี่ยก็เป็นเหมือนแพทย์ที่ดูแลหญิงตั้งครรภ์และก็ทารกแรกคลอดอาจจะเรียกว่าสูตินรีแพทย์ก็ได้การที่เป็นแพทย์เฉพาะด้านจริงๆแล้วก็แพทย์ที่รักษาคนไข้ด้วยการนวดเราก็เรียกว่าด้านนวดไทยหรือหมอนวดไทยงั้นเวลาพูดคำรวมๆเวลาเราเห็นการพูดถึงกลุ่มของแพทย์แผนไทยในสังคมในวงกว้างบางคนก็อาจจะมีครบทั้ง4ใบเลยบางคนก็อาจจะมีใบแพทย์แผนไทยประยุกต์บางคนก็อาจจะมีใบด้านเวชกรรมไทยบางคนก็อาจจะมีใบด้านผดุงครรภ์ไทยบางคนก็มีใบด้านนวดไทยบางคนก็มีใบด้านเภสัชกรรมไทยใบใดใบหนึ่งหรือ2ใบ3ใบหรือครบ4ใบเลยก็ได้เราก็อาจจะต้องจำแนกให้ชัดเจนเพราะว่าแต่ละใบก็จะมีข้อกำหนดให้สามารถทำวิชาชีพการแพทย์แผนไทยได้เฉพาะด้านของตัวเอง ยกเว้นคนที่ได้2ใบ3ใบก็จะมีด้านไหนก็ทำด้านนั้นนะครับทีนี้ถ้าเป็นด้านเวชกรรมไทยก็คล้ายๆกับแพทย์แผนปัจจุบันที่ใช้คำว่า พระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรมอันนี้ก็พูดถึงการแพทย์แผนปัจจุบัน แต่ถ้าพูดถึงเวชกรรมไทยก็พูดถึงแพทย์แผนไทยที่ใช้องค์ความรู้ด้านเวชกรรมไทยซึ่งองค์ความรู้ด้านเวชกรรมไทยเนี่ยสิ่งสำคัญ ก็จะต้องสามารถที่จะทำกิจ4อย่างนี้ได้ กิจ4อย่างนี้เป็นสิ่งสำคัญต่อการเป็นแพทย์ แผนไทย ด้านเวชกรรมไทยซึ่งจริงๆผมอยากจะเรียกว่าแพทย์เวชกรรมไทยแพทย์เวชกรรมไทยหรือด้านเวชกรรมไทยเนี่ยก็จะต้องมีความรู้ความสามารถมีทักษะคือสามารถทำได้4อย่าง อย่างแรกก็คือ รู้สาเหตุของโรคหรือรู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรคว่าโรคนั้นมันเกิดความผิดปกติขึ้นที่ อวัยวะส่วนไหนของร่างกาย แล้วมันเกิดความผิดปกติอย่างไร อะไรเกิดขึ้นก่อนอะไรเกิดขึ้นหลัง อันนี้เขาเรียกว่ารู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรคซึ่งการรู้จักที่ตั้งแรกเกิดของโรคเราเรียกว่าสมุฏฐานวินิจฉัย สมุฏฐานวินิจฉัยคือวินิจฉัยสาเหตุแรกเริ่มของโรคนั่นเอง ถ้าจะเทียบกับคำในโรคสมัยใหม่ก็อาจจะเรียกได้ว่าการหา root cause analysis นะฮะหาสาเหตุแรกสาเหตุที่แท้จริง นะอันนี้ก็เป็นอย่างแรกเลยที่เวชกรรมไทยต้องทำได้ นะเป็นสิ่งที่เรียกว่าเป็นภารกิจหรือเป็นพันธกิจนะฮะเป็น mission หรือเป็น mandate ของแพทย์เวชกรรมไทย หรือแพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมไทยเนี่ยที่จะต้องทำได้ซึ่งสาเหตุ ของโรคหรือสาเหตุที่ตั้งแรกเกิดของโรคก็คือเกิดความผิดปกติที่ตรงไหนซึ่งความผิดปกติที่ตรงไหนเนี่ยก็อาจจะบอกได้ตามสิ่งสำคัญที่ร่างกายต้องมีต้องคงอยู่ไม่มีหรือขาดไปก็ไม่ได้ เราเรียกว่าธาตุ ซึ่งธาตุเนี่ยจะแบ่งออกเป็น5กลุ่มหลักๆด้วยกันก็คือกลุ่มธาตุดินกลุ่มธาตุลมกลุ่มธาตุไฟกลุ่มธาตุน้ำและกลุ่มอากาศธาตุก็จะบอกว่าเกิดความผิดปกติที่อวัยวะหรือธาตุตรงไหนก่อนตรงไหนหลังซึ่งความผิดปกตินั้นทำให้ร่างกายเสียสมดุลไป และการเสียสมดุลตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะเสียสมดุลไปในทางการที่ธาตุมันทำงานมากเกินไปหรือคุณสมบัติไปทางด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปเราก็เรียกว่ากำเริบ หรือทำงานน้อยไปนะคุณสมบัติปกติมันหย่อนลงไปอันนี้ก็เรียกว่าการหย่อน แต่ถ้าเสียรูปร่างลักษณะไปเลยเสียคุณสมบัติไปเลยทำหน้าที่ไม่ได้เลยอย่างนี้ก็เรียกว่าพิการ เราก็จะได้ยินว่าธาตุกำเริบหย่อนหรือพิการเป็นสาเหตุของความผิดปกติรวมไปถึงความผิดปกติของธาตุต่างๆเหล่านี้มันมีต้นเหตุปัจจัยอื่นๆมาประกอบด้วยไหมที่ทำให้มันสามารถที่จะผิดปกติได้ง่ายขึ้นเช่นอายุ หรือช่วงวัยของแต่ละคนที่เรียกว่าอายุสมุฏฐาน ช่วงวันในแต่ละวันที่แยกเป็นยาม1ยาม2ยาม3หรือแม้แต่จะแยกเป็นยาม4ก็ได้มียามกลางวันกลางคืนอันนี้ก็เรียกว่ากาลสมุฏฐาน หรือจะเป็นไปตามช่วงปีนะช่วงแต่ละปีซึ่งมีสภาพดินฟ้าอากาศที่เปลี่ยนแปลงไปหรือแตกต่างไปก็เรียกว่าฤดูสมุฏฐานหรืออุตุสมุฏฐาน แล้วยังรวมไปถึงถิ่นที่อยู่หรือภูมิลำเนาของคนไข้หรือของคนป่วยเนี่ยก็จะมีส่วนสำคัญถิ่นที่อยู่เนี่ยจะมีอิทธิพลจากดวงอาทิตย์ดวงดาวรวมไปถึงพูดง่ายๆก็คือการได้รับแสงแดดในแต่ละปีเนี่ยแตกต่างกันไปอันนี้ก็เรียกว่าประเทศสมุฏฐาน นี่คืออย่างแรกนะที่แพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมไทยจะต้องสามารถที่จะบอกได้แล้วก็จะเป็นตัวสำคัญเพราะจะนำไปสู่ การตั้งตำรับยาในการรักษาผู้ป่วย อย่างที่สองก็คือเมื่อรู้ว่า ธาตุ หรือสมุฏฐานของโรคหรือสามารถทำสมุฏฐานวินิจฉัยได้แล้วเนี่ยก็จะต้องมาทำโรควินิจฉัยโรควินิจฉัยก็คือการวินิจฉัยโรคก็จะเป็นการเชื่อมโยงเอาความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับอาการแสดงของผู้ป่วยที่ผู้ป่วยรับรู้ได้หรือที่แพทย์ตรวจได้เนี่ยมาผสมร่วมกันแล้วก็เทียบเคียงกับคัมภีร์หรือตำราทางการแพทย์แผนไทยแล้วก็เรียกชื่อโรคนั้นโรคนี้ขึ้นมาซึ่งการเรียกชื่อโรคเนี่ยอาจจะเรียกตามที่ ผิดปกติของธาตุ ที่กำเริบหรือหย่อนพิการก็เอาชื่อธาตุมาตั้งเป็นชื่อโรคแล้วต่อด้วยคำว่าพิการเช่นตับพิการไตพิการปอดพิการ หรืออาจจะเรียกเป็นกลุ่มของโรค นะกลุ่มของโรคก็จะเรียกเช่นโรคหูโรคคอโรคจมูกโรคปาก โรคตามกายภายในโรคตามกายภายนอกอย่างนี้ก็ได้แต่อีกอันหนึ่งที่จะนิยมกันก็คือว่าบางทีมันเกิดความผิดปกติ ของธาตุหรืออวัยวะหลายๆส่วนด้วยกันทำให้การเรียกแบบใช้ธาตุหรือใช้กลุ่มโรคนี่อาจจะมีความไม่ชัดเจนแล้วก็สื่อสารกับผู้ป่วยหรือสื่อสารกับคนไข้หรือสื่อสารกับญาติอาจจะไม่ชัดเจนซึ่งตรงนี้ก็มีความจำเป็นที่หมอจะต้องกำหนดชื่อโรคขึ้นมาใช้ร่วมกันเราก็เรียกว่าการวินิจฉัยโรคตามหมอสมมุตินะครับเช่น ไข้พิษไข้กาฬไข้กำเดาใหญ่ไข้กำเดาน้อยไข้รากสาดลมจับโปงเหล่านี้ก็เป็นการเรียกชื่อหรือแม้แต่ไข้หวัดใหญ่ไข้หวัดน้อยนี่ก็เป็นการเรียกชื่อตามที่หมอได้ตกลงกันไว้อันนี้ก็คืออย่างที่2ส่วนอย่างที่3เนี่ยก็จะเป็นเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่จะนำไปสู่การบำบัดรักษาผู้ป่วยได้ซึ่งตรงนี้ก็คือว่า แพทย์ด้านเวชกรรมไทยหรือแพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมไทยเนี่ยจะต้องเป็นเภสัชกรด้วยเพราะว่าอาจจะต้องสามารถที่จะปรุงยาตามอาการตามสาเหตุหรือตามสมุฏฐานที่ได้ทำสมุฏฐานวินิจฉัยไว้ให้แก่ผู้ป่วยว่าผู้ป่วยเนี่ยมีร่างกายร้อนเกินหรือเย็นเกินหรือไม่ร้อนหรือไม่เย็นหรือปกติอย่างไรแล้วก็มีอวัยวะหรือธาตุส่วนใดที่ผิดปกติไปในทางกำเริบในทางหย่อนหรือในทางพิการสิ่งเหล่านี้ก็จะนำมาสู่การตั้งตำรับยาในการรักษาผู้ป่วย ที่การตั้งตำรับยาในการรักษาผู้ป่วยนี่ก็จะต้องรู้ว่าจะสามารถเอาอะไรมาทำยาได้ที่เรียกว่าเภสัชวัตถุแล้วก็แต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นน่ะสมุนไพรหรือถ้าเราเรียกคุ้นๆกันว่าสมุนไพรแต่ละอย่างแต่ละอย่างนั้นน่ะ มีสรรพคุณในด้านใดสอดคล้องกับสมุฏฐานวินิจฉัยหรือไม่ว่าร้อนหรือเย็นหรือไม่ร้อนหรือไม่เย็นนะอะไรเอามาแล้วทำให้ร้อนอะไรเอามาแล้วทำให้ยามันเป็นยารสเย็นอะไรเอามาแล้วทำให้เป็นยารสร้อนอะไรเอามาผสมกันแล้วทำให้ได้ยารสไม่ร้อนไม่เย็นนะก็จะต้องรู้จักสรรพคุณเภสัชหรือสรรพคุณของตัวยาหรือตัวยาสมุนไพรแต่ละอย่างแต่ละอย่าง หรือสิ่งที่จะเอามาใช้ในการทำยา แล้วก็ต้องรู้จักว่าเวลาจะเอาสมุนไพรแต่ละอย่างแต่ละอย่างมาผสมกันเนี่ยมันเข้ากันได้ไหมมันเป็นพวกเดียวกันไหมหรือมันเป็นคนละพวกกันยาจะตีกันไหมสมุนไพรจะทะเลาะกันจะสมุนไพรจะ ออกฤทธิ์ต้านกันออกฤทธิ์เสริมกันนะหรือหักล้างกันอะไรหรือไม่ก็จะต้องมีการจัดกลุ่มตัวยาขึ้นมาให้มีความเหมาะสมก็เรียกว่าพิกัดยาหรือกลุ่มของยาขึ้นมาและสุดท้ายก็คือสามารถที่จะเอายานั้นมาเข้าสู่กระบวนการปรุงเป็นยาให้กับผู้ป่วยได้เราก็เรียกว่าหลักเภสัชกรรม เพราะฉะนั้นอย่างที่3เนี่ยก็คือแพทย์แผนไทยก็ต้องเป็นเภสัชกรเป็นเภสัชกรที่ใช้องค์ความรู้ทางด้านเภสัชกรรมไทยนะตรงนี้ก็เป็นกิจอย่างที่3ที่ แพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมไทยจะต้องทำได้ทำเป็น แล้วอย่างที่4ก็คือการที่จะเลือกได้ว่าโรคนี้จะต้องรักษาด้วยยาแบบนี้โรคนั้นจะต้องรักษาแบบนั้นเขาเรียกว่ารู้ว่ายาใดรักษาโรคใดอันนี้ก็คือสิ่งที่4อย่างที่ แพทย์แผนไทยต้องรู้เราเรียกว่ากิจ4ประการ ถ้าแพทย์แผนไทยด้านเวชกรรมไทยรู้กิจ4ประการนี้แล้วเนี่ยก็จะสามารถที่จะดูแลรักษาผู้ป่วยได้เหมือนกับ แพทย์สาขาอื่นๆซึ่งกระบวนการทั้ง4อย่างที่จะทำได้เนี่ยสิ่งสำคัญก็คือจะต้องเรียนรู้เรื่องราวต่างๆของผู้ป่วยโดยเฉพาะเรื่องของ ร่างกายและจิตใจของผู้ป่วย คลิปนี้จบแต่เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ